ประกาศปล่อยอัลบั้มใหม่ Hurry Up Tomorrow The Weeknd เปิดเผยชื่ออัลบั้มใหม่อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยงานชุดนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของอัลบั้ม 3 ชุดไตรภาคที่เริ่มตั้งแต่ After Hours และต่อเนื่องที่ Dawn FM ครับ และจะปิดฉากลงด้วยอัลบั้มที่มีชื่อว่า Hurry Up Tomorrow อัลบั้มใหม่ที่เรากำลังจะได้ฟังกันเร็วๆนี้นี่เองครับ ซึ่งก่อนการแสดงคอนเสิร์ตที่ซานเปาโลนะครับได้มีการเปิดเผยปกอัลบั้มให้ได้ชมเป็นครั้งแรกครับ และเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าแบบ Pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในคอนเสิร์ตที่บราซิลครั้งดังกล่าวนะครับยังมีการเล่นเพลงใหม่ราวๆ 7-8 เพลงครับซึ่งแฟนๆก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงใหม่ที่อยู่ในอัลบั้มใหม่ครับเรียกว่าคนในคอนเสิร์ตคราวนี้คือคนกลุ่มแรกที่ได้ฟังเพลงจากอัลบั้มชุดใหม่ของ The Weeknd เลยก็ว่าได้ครับ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Timeless ผลงานที่ The Weeknd featuring กับ Playboi Carti และได้ Pharrell Williams และ Mike Dean มาร่วม produce เพลงดังกล่าวครับ ซึ่งถือเป็นการร่วมงานครั้งแรกในรอบ 6 ปีของ Pharrell Williams และ The Weeknd เลยครับ หลังจากเพลง Skeletons เมื่อปี 2018 แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่า Timeless จะอยู่ในอัลบั้มใหม่ของ The Weeknd หรือในอัลบั้มใหม่ของ Playboi Carti ที่มีส่วนร่วมในเพลงดังกล่าวกันแน่ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีเพลงเซอร์ไพรส์ที่มีชื่อว่า San Paulo ที่ได้แอนิต้าซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิลมาร่วม featuring ด้วยครับแต่ก็ยังไม่ยืนยันเช่นเดียวกันครับว่าไอ้เพลงซานเปาโลที่ว่าเนี่ยจะถูกบรรจุอยู่ในอัลบั้มใหม่หรือจะถูกบรรจุอยู่ในอัลบั้มใครกันแน่ครับแต่เพลงที่การันตีว่าจะอยู่ในอัลบั้ม Hurry Up Tomorrow แน่ๆก็คือ Dancing In The Flames ซิงเกิลแรกจากอัลบั้มใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันสดๆร้อนๆวันนี้ครับและแน่นอนว่าการกลับมาของ The Weeknd ครั้งนี้ต้องไม่ธรรมดาครับโดยมิวสิกวิดีโอเพลง Dancing in the Flames เพลงนี้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอทั้งหมดด้วย iPhone 16 Pro ครับที่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปในวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานี้ครับ นอกจากเรื่องงานชุดใหม่นะครับ The Weeknd ยังได้ให้สัมภาษณ์ Billboard Brazil เปิดใจเรื่องสุขภาพจิตของตัวเองด้วยครับ โดยในการเปิดใจครั้งนี้นะครับ The Weeknd หวังว่าเพลงของเขาจะช่วยให้ผู้ฟังเอาชนะความว่างเปล่าในชีวิตครับสำหรับส่วนตัวของ The Weeknd เองนะครับ เชื่อว่าพระเจ้าช่วยให้เขาควบคุมสภาพจิตใจของตนเองได้ครับ เขายอมรับว่าเขามีอาการ panic attack อยู่ตลอดเวลาครับ และยอมรับว่าตัวเองมีความวิตกกังวลแบบไม่เคยจบไม่เคยสิ้นครับ และแม้จะเคยพยายามควบคุม แต่ก็รู้ว่าไม่สามารถหนีไปไหนได้ครับ และการทำเพลงคือความพยายามในการต่อสู้กับอาการเหล่านั้น ซึ่ง The Weeknd ก็หวังว่าบทเพลงเหล่านี้จะช่วยคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ